<laughs> เบิ่งทางไปเด้อไว้ เกือบรุดเกือบรุดเกือบรุด เฮ้ยมึงคืออย่างเก่าเหงาเถอะวะ <laughs> มันบ่เก่าเหงาเนาะมันอย่างเดียวอ่ะ
เอ้ยเตะหอแล้ว
เฮ้ยไปลากปวดพานไทยเข้าไปตีมีดดิ
ขาแตกแล้วซื้อ
ก็ กล้องอีกล้องอีเคียงนี่ปรับปรับหมุนบ่ได้เด้อ <laughs> เฮ้ยยังพม่าขนของกลับประเทศเลยว่ะ
เออเหมือนว่ะ
คือว่ะ
เหมือนโอ้โห
เฮ้ยถอนดอกฝ่ายไปสอดอกให้เอาไปไปปลูก
เดี๋ยวแข่งกันใส่
สมเพาะเขาเอิ้นน้องฝ่าย มีแต่ฝ่าย
ฝ่ายเขาเอาหมอน
ฮะ
ฝ่ายนี่เขาเอา
เออเดี๋ยวเขาไปอัดมอนน่ะ แต่ว่าสมัยนี้เขาใส่นั่นแล้ว
ใช่ยัง
ใส่ใยสังเคราะห์
โอ้หน่าลงไปเลยด้วย
เออกู เฮ้ยเป็ดกูเล่นน้ำที่ ห่อนได้น่ะ วืดตาม โอ้งัว เฮ้ยเหลียวเห็นงัวแล้วอยากสุ่มงัวว่ะ
หารวมตังค์ซื้อก้อยเนี่ยมากินกันมันไปนอนไปนอนกูมีลาน มันยังโจ้
เบิ่งเด้อนี่บริการถึงทุกที่ พ่อฟาด ฝากเบอร์ติดต่อหน่อย <laughs>
ศูนย์เก้าสามสามเก้าศูนย์เก้าสองหกศูนย์
เดี๋ยวขึ้นหน้าเพจให้เด้อ <laughs> โอ้ยตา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 ย มาฟาดน้ำมุงมะ
ถุงหนึ่งในถุงหนึ่งแม่นบ่
อยู่ไหนไหนใด
ในรถ
มีบ่
นี่ เดี๋ยวไปถุงน้ำอยู่เลย
มือถือกล้อง
เอออยู่นี่กันเว้ย
นี่หยัง
ไม่ตี ไม่ตีตรงสำรอง
โอ้กระป๋องพระ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แม่ มันเมื่อยจริงๆล่ะ
เลี้ยงไม่ดีเดี๋ยวบวีสีเอา เอาของใช้รถมาอีก
เอาหน่วยใหญ่ๆมาหนู
หน่วยไงหน่วยไง
ลุงหนูลุงเหนือเอาไว้ เฮ้ยจับจับกอง
โอ้โห
ตั้งหน้าผู้สาวอยู่เนี่ยแล้วค่อยมาเนี่ย
เออ
พวกเธอ
หัวเขาที่กระทืบเจ้ายุ่นน่ะ
เห็นหัวเขาว่าเจ้าอ่ะ
ย่อเห็นเมียคนอื่นมันชื่นหัวใจเด้
ขึ้นมาให้แน่
มันก็ถือได้มัน
ขึ้นมาให้แน่ดิ
มันมีแต่ตีนมันบ่ตีนกูก็มี
เอาดิอ่ะ
เป็นไรเป็นไร
นี่
สำคัญตีนเขามาหลายตีนเขาตีน เขาลอยมาสองตีนเขาเรียนกิ้วแล้วเขาบรอซอเจ้าแล้วมาซอยกูซอยกูเนี่ยซอยกูเนี่ยกู
เฮ้ยโจ้ยังกะหลงหักเมียเขาหันบอกยันคนได้ยินเด้อ
เออ
เพลงอ่ะเพลงเล่าอ่ะ
เขาเขาเนี้ยเห็นรถวีวีมาแล้วเขาไปว่าหันละคอย
สลับกัน
ขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ย ไอ้
ฆ่าคนติดคุก
มาจะลงมาก่อนเอาไม่ได้
<laughs> กลับบ้านกันได้ที่ไหน
ไปหากินก๋วยเตี๋ยวบ้านกันนะ
ไปกินร้านบะพ่วง
ไม่อยาก
แต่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 
ถอดหมวกได้เลย หาย
เอาเก็บไปเขาอีก ยิ่งเลย
เงียบ
ไปเขา
เอากองไว้หลังรถตะทวนเลย ไปแล้ว
ของเอาขึ้น รถมีมั้ย
กูไปกินบ้านนายแอนดีกว่าบอล ได้ถ้วยได้ถ้วยฮอตถ้วยอีโดน่ะ
บ่น้อยเดียวหนึ่ง
แอบอยู่เดียวเลย
เมื่อเราไปกินบ้านยี่จันทร์ ยี่จันเลิกเลย
บ่ขาย
ขายแล้วแต่
เออก็เลิกแค่ไหนตัวใช้เช้าได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็
กินบ้านนายแอนเนี่ยกูจะกินน้ำตก
ได้น้อยเดียวหนึ่งแดกบ่พอยาใส่
เจ้า มึงก็ไปซื้อ ไปไว้ต้มก็ได้อยู่วัดอ่ะ
เออเว้ย
แก๊สก็มีนะ น้ำบ่มีแล้วมาเอาใช้รถนี่
สงสารไว้พ้นละพาไปรดน้ำมนต์
กูเห็ดด้วยไว้แห่งกินดีกว่า
บ่ได้สดน้ำมันแซ่บเนาะ